อกมีอาจารย์ดีห้าร้อย
เฮ้ย let's go bro come on
ห้าสิบห้า
อาจารย์ดีเหรอเดี๋ยวให้
แอดคนชอบเกม
เดี๋ยวให้ผมย่อนะให้ผมย่อนะให้ผมย่อนะ
อาจารย์ภาพวางกับดักหรือเปล่า
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งกดนะ เดี๋ยวเนี่ยดู
ซีเลน
ดูมันเริ่มดูดิ ดูดูมันเริ่มเกมดิดูดิ มันเริ่มทีที่แบบไปครึ่งครึ่งบ้านเล็กแล้วอ่ะ เดี๋ยวให้ผมย่อก่อน ผมย่อแล้วคุณกดตีนะ โอ้โหไม่ได้อย่าอย่า อย่าไปก่อน โอ้โห นิดนึงก็เอาอ่ะ คือแบบนิดนึงก็เอาอ่ะ ผมย่อนะ ผมย่อแล้วเอานะ หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามาผมย่อผมย่อเอานะ ยัง ผมย่อเอาเลยมา เออ เออ <laughs> มันจะได้รอบนึงเห็นไหมมันจะได้รอบนึง มันจะได้รอบนึงครับมันจะได้รอบนึง ทันปะเนี่ย เฮ้ย ทันปะเนี่ย เฮ้ย ทันอยู่ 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 ฉีกไป ฉีกไปไกลๆ ฉีกไปไกลๆ ฉีกไปไกลๆให้มันใจเกเร ก้าวข้ามความเจ็บเฮ้ยก้าวข้ามจริง โอ้โหก้าวจริง เขาข้ามจริง โดดไปเลย โดดไปเลย ไม่เคยแคร์ใครอยู่แล้ว เฮ้ย เชิงหนาจังวะตกใจเนี่ย ผมตกใจเนี่ย เฮ้ย เชิงหนาเอาเรื่องอยู่นะ
ตั้งสติจัดวชิ
เฮ้ย เขาเชิงหนาจัดเลยอะ เชิงหนาจัดอะตกใจอะ ว้า แล้วไม่กระทืบไม้ด้วยนะ กระทืบ กระทืบจริงเหรอ เอ้ากระทืบจริงเหรอ เฮ้ย ซะงั้น มาเวมาเวเล่นจริงซะแล้ว
นะได้รอบสวยสองรอบเลยนะ
เฮ้ย ยังก่อน ได้รอบสวยสองรอบเลย ตึงจัด เขาไม่กระทืบไม้ผมเล่นได้ต่อเนี่ย โดดแบบไม่มองหลัง โดดแบบไม่มองหลังไม่มองทาง วิ่งดักลายมา วิ่งดักลายมาสวย ดักลายมา ดักลายมา ไม่กระทืบไม้หรอ ไม่กระทืบไม้มันเล่นไม่ได้นะอย่างเงี้ย ผมจุกพังเลยนะอย่างเงี้ย ไม่กระทืบไม้อะ จะไปไหนอะฮะ เอา ไปไหนแล้ววะ อ๋อ ไล่กระทืบไม้บ้านใหญ่ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเล่นไม้พวกนี้หมดกันเลย พวกไอ้ข้างล่างมีหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า
ผีปัดเกม
มีห้าแผ่นใช่ไหม เดี๋ยวผมขอลองอีกรอบหนึ่งตรงเนี้ย เชิงหนาจริง แบบเชิงหนาแบบตกใจอ่ะ อีกรอบนึงนี้ มันฟุกหรือมันยังไงเนี่ย ผมน่าจะแบบ ประมาทหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ ดูกัน <coughs> แบบเชิงแบบ เชิงระดับหมอลำอ่ะ เฮ้ย เอาแล้ววะ เชิงแบบระดับหมอลำอ่ะ ไม่ใช่หมอลำธรรมดานะหมอลำกรด้วย หมอลำกรฟอนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังอะอ่ะระหว่างอ่ะดิเป้ง ไปเล่นที่อื่นไปเล่นที่อื่นที่อื่น ไปเล่นที่อื่นไปเล่นที่อื่นที่นี้เขาแบบว่า
เอาซีจะรอดไหมวะชิ
อะไรนะรอดไหมอ่ะโอ้โหรอดอยู่แล้ว รอดแบบตึงๆ <coughs> เขาก้าวข้ามความเจ็บปวดเหรอเนี่ยเขาไม่ทำลายทุกเด็กอ่ะ killer หลงวะทำไงดีอะ
จูกี่ชั่วโมงแล้วครับ
เออผมวนจนฝนตกจนแบบน้ำท่วมผมวิ่งจนแบบจนแบบจนแห้งอ่ะ วิ่งจนแห้งอ่ะจนแบบว่า จนแห้งเอาจนแห้งเอาจนแบบว่า ฝนตกคือแห้งเลยอ่ะ
ทำเลยทำเลย
ดินแห้งเลยอ่ะ <coughs> เชิงไหม เฮ้ยเชิงอยู่วะ ยังเชิงอยู่นะยังเชิงอยู่เชิงอยู่ แต่ว่าเชิงเอาเรื่องนะเชิงเอาเรื่องเชิงเอาเรื่อง เชิงเอาเรื่องเชิงน่ะมาชิบะห้องห้อง ผมพับหัวแตกนะบ้านเล้งอ่ะ ผมพับหัวแตกนะบ้านเล้งอ่ะ ข้าวมา ข้าวมาก่อนโอ้ขังผีไปที่บ้าน <laughs> เดินเซติดไปแล้ว เฮ้ยโอ้โหมาอย่างนี้เลยอ่ะเฮ้ย วิ่งลายแบบแปลกๆว่ะคนเนี้ยวิ่งลายแปลกมากนะ ไม่กระทืบไม้อ่ะไม่กระทืบไม้บ้านเล็กอ่ะวิ่งลายแปลกๆครับ วิ่งลายแปลกมาก เฟก ไม่โตเฮ้ยไม่ง่างนานจังเลย เฮ้ยง่างนานเกินง่างแบบนี้ใครจะเล่นด้วยเนี่ย สวัสดีครับ วันพระวันเจ้านี่ก็ไม่เว้นกันเลย ดูแต่สี สวัสดีครับสมาคมชมรมคนชอบสี เติ้งโอ้ยเติ้ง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  ผมโดดจริงผมโดดจริงผมโดดจริงผมไม่มองหลังด้วยครับ ก้าวข้ามความเจ็บปวดแล้วรวดร้าว
สีราคา
มะพร้าว มะพร้าวสองสองท่อนนะครับ สีแหบ สีแหบแหบสีแหบแหบ อะไรก่อนเนี่ยเข้าตู้ได้ไหมเนี่ย เข้าตู้ได้ไหมครับเข้าตู้ได้ไหมโอ้ โห ตึงเจ้าเลยรอบนี้บอกเลยพังรอบนี้พังนะ รอบนี้พังนะครับรอบนี้พังนะ รอบนี้พังนะคุณ killer คุณไหวเหรอ เขาจะทำอะไรวะเขาทำไมวิ่งอย่างนี้วะ ไม่แปลกอย่างนี้ไม่แปลกนะแปลกๆอย่างนี้พังนะครับ <coughs>
แค่ทืบหลุมทุกอย่างก็จบ
ใช่มันต้องกระทืบครับ มันต้องกระทืบเขาไม่กระทืบไงมันก็เลยเล่นยากครับ ไม่พังไงเขาแบบว่า รีบเกิน โดด หลอกไฟเหมือนหลอกใจ เอ้าหลงเองนะน่ะหลอกไฟเองหลงเองมา ผมว่ามันนานแล้วอ่ะเราต้องมีเวลาจำกัดนะผมว่ามันนานแล้วอ่ะผมว่าลงหลุมหนึ่งครับ <coughs> ลงไปแล้วอ่ะ กระทืบสักที กว่าจะกระทืบได้โอ้โหคุณไม่กระทืบตั้งแต่แรกครับ ดึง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 
หลุมยูบ้านใหญ่ใช่มะ
ใช่ครับมันเหลือหลายแผ่นนะผมว่านานอยู่นะ
ที่มาของคำว่าจู๊คจนฝนแห้ง
จุกจนแห้งจริงจน ออกเลยวะให้ออก <laughs> ไม้มันเหลือ ไม้เต็มแบบเลยนะจุกเด็กยังไม่พังแล้วนะ แห้งจริงนะแบบจุกจนน่าจะ ฝนตกเปียกๆเงี้ยผมวิ่งแห้งอะ
ไปลงหลุมและเหลี่ยมใส่กัดไม้ไง
<laughs> กัดไม้ไม่เกี่ยวกัดไม้อะไร
กาเบียสอคุณอยู่นะ
กัดเบียดรอคุณอยู่กัดไม้ไม่เกี่ยวกัดไม้ไม่เกี่ยวมันต้องเจ็บก่อนดิกัดไม้อะ